ทุกคนทีมรักของพวกเราเนี่ยปลดล็อกได้แล้วนะทุกคนครับเมื่อวานเนี่ย มาแบบผิดหูผิดตาไปหน่อยทุกคนครับเปลี่ยน formation ครับแผนการเล่นเนาะ เมื่อวานเนี่ยส่งทางด้านฟิมปงครับโกโนเต้ฟานไดและก็โลโบลงก่อนครับในแนวรับครับ ด้านกลางเนี่ยเป็นโซบอสไลครับเคที่โจนและก็ฟเรนเวียตครับกาเฟนแบกเจ็บเนาะ แล้วก็สามภาษาวันนี้เนี่ย อันนั้นบอกจริงๆครับว่าจะพักซาลาก่อนก็เอกิติเก้ครับอีสักแล้วก็กาโปครับชุดนี้ผมว่า โอเคเลยนะเนาะประกอบกับทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวานเล่าให้ฟังครับว่าเขามีช่องโหว่มากๆครับในแนวรับก็ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆครับใครดูเกมเนี่ยจะเข้าใจได้ครับลูกกลางอากาศเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตไม่มีเลยครับ แล้วลูกตรงกลางเนี่ยถ้าเจาะไปตรงกลางวิ่งไปตรงๆเนี่ยหายเลยครับ <laughs> สุดท้ายเมื่อวานเนี่ยลิเวอร์พูลก็ปลดล็อกได้ครับทำให้ผลงานโดยรวมเมื่อวานเนี่ยของทั้งวันเนี่ยครับในรอบยุโรปหรือว่ารอบลีกอื่นต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ในครอบครัวทุกคนครับนี่ฮะ เมื่อวานหลุดคู่เดียวจริงๆครับคือคู่คาราบักเสียหานครึ่งทุกคนครับนอกนั้นเนี่ยมาครบมาเต็มหมดเลยครับก็ยินดีด้วยครับกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ตามแนวทางที่ผมวางไว้ให้มาทุกตัวเลยแล้วกันครับเมื่อวานเนี่ยสดชื่นแบบฟินๆจุกๆจริงๆทุกท่านครับ และส่วนที่หน้าช่องนี้เนี่ยก็คาราบักนี่แหละเนาะก็เสียครึ่งกันไปครับใครลองหนึ่งจุดห้าก็เสียเต็มครับไอ้ว่าวันนี้เนี่ยคัดสรรมาให้หนึ่งคู่ครับผมบอกเลยครับว่าผมเนี่ย ชอบเขามากครับ ผมมีความประทับใจครับจากเกมที่เขาเจอปารีสมาล่าสุดจำได้ไหมว่าทีมไหนครับ และก็พูดบ่อยมากครับในทีมนี้ เมื่อวานก็เพิ่งพูดไปในไลฟ์สดครับ วันนี้เขามีโมเมนตัมเยอะมากจริงๆครับอีกอย่างผลงานณตอนนี้เนี่ยเขาดีกว่าครับแล้วก็คุณภาพเหนือกว่าที่ชั้นดีกว่าวันนี้จึงมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะเปิดบ้าน เก็บชัยชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูขึ้นไปครับ วันนี้จะเป็นคู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราไปกันที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับทุกคนครับเป็นเกมนัดที่สองครับของสองทีมครับตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าครับ จะมีทีมอย่างซาบุครับเปิดบ้านรับการเองด้านของจากเกโลเนียครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นครับซาบุครับทีมอันดับที่สามของลีกเอิงครับลูกทีมของเลียมครับ แม้ว่าช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยช่วงต้นเนี่ยครับพวกเขาเนี่ยอาจจะมีสะดุดไปบ้างครับ แต่ผลงานและฟอร์มการเล่นณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย พูดว่าดีขึ้น ก็คงจะน้อยน้อยไปพี่ครับเบาไปครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแบบก้าวกระโดดเลยดีกว่าครับ เจ็ดเกมที่ผ่านมาตั้งแต่ออกสตาร์ทในลีกทุกคนครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับซึ่งเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยประทับใจมากครับเพราะว่าผมนั่งดูเกมทั้งเกมเลยครับพวกเขาเนี่ยเกือบคว่ำปารีสแซงต์แชร์แมงคาปาร์คเดอแปงได้ ออกนำก่อน สามหนึ่ง ครับเสียดายจบเก้าสิบนาทีครับตีเสมอ สามสาม ครับแบ่งแต้มกันไปครับในรายการนี้เนี่ยลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมครับพวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะสโลวานบาติลาว่าได้ สองสาม ทุกคนครับ ต้องบอกว่าทีมชุดนี้เนี่ยเล่นกันอย่างเหนียวแน่นครับ มีวินัยสูงมากๆครับเล่นกันเป็นระบบครับ ใช้การขึ้นเกมเนี่ยจากริมเส้นครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีปีกสองฝั่งเนี่ยที่รวดเร็วครับมีความเร็วครับและสร้างสรรค์โอกาสได้ดีแถมเกมรุกเนี่ยก็มีประสิทธิภาพครับบุกมาใส่ปารีสเนี่ยยิงหายเลยยิงหายเลยครับแล้วก็มีทีเด็ด จากลูกตั้งเตะและลูกกลางอากาศอีกด้วยครับทีมชุดนี้ครับ ยิ่งได้เล่นในบ้านเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งแพ้ยากครับวันนี้ก็เล่นในบ้านด้วยครับแถมมีค่าเฉลี่ยครับในการทำประตูต่อเกมในบ้านของเขาเองนะได้ลุ้นลูกสองทุกคนครับซึ่งมันแสดงถึงมาตรฐานครับแล้วก็คุณภาพของซาบุครับที่ทำได้สูงขึ้นในปีนี้ทุกคนครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยจากเกโรเนียครับจ่าฝูงของประเทศโปแลนด์ณปัจจุบันครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเป็นไปตามมาตรฐานพวกเขาครับเพราะว่าแชมป์เกือบไปทุกปีเนาะห้าเกมที่ผ่านมาในลีกเนี่ยก็ยังคงไม่แพ้ใครครับชนะสามเสมอสองครับหนึ่งเกมล่าสุดในรายการนี้ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะฮอยลูสปาร์ตันครับไป หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันครับ และจริงอยู่ที่ทั้งสองทีมนี้เนี่ย ต่างก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ถ้าวัดครับหรือว่าเปรียบเทียบกันที่มาตรฐานและชื่อชั้นแล้วเนี่ย ตัวแทนจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับอย่างซาบุกเนี่ย บอกตรงๆครับพวกเขามีคุณภาพที่สูงกว่าครับซึ่งย่อมได้เปรียบในเรื่องของศักยภาพผู้เล่นถูกไหมครับและและมาตรฐานการเล่นโดยรวมอยู่แล้วแถมเกมนี้เนี่ยได้เล่นในบ้านของตัวเองครับต่อหน้าแฟนบอลครับ มันยิ่งเพิ่มโอกาสครับแล้วก็สร้างความมั่นใจครับให้กับพวกเขากดดันคู่แข่งได้ตลอดทั้งเกมอีกครับ ประกอบกับแผนที่เปิดออกมาในเกมนี้เนี่ยมันมีการขยับปรับไหลขึ้นเอื้อฝั่งเจ้าถิ่นซาบุกจริงๆครับกดครับเหมือนบอลการันตีเนี่ยชนะไปแล้วหนึ่งประตูครับซึ่งเมื่อผมวัดจากภาพรวมแล้วก็ปัจจัยหลักต่างๆแล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้สูงเลยที่เกมนี้เนี่ยทีมที่ฟอร์มดีและมาตรฐานดีกว่าอย่างซาบุกครับได้เปรียบการเล่นในบ้านของตัวเองครับจะเปิดบ้านเก็บสามคะแนนครับด้วยการเอาชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับทุกคนครับ วันนี้หนึ่งตัวจัดหนักจัดเต็มหน้าช่วงนี้เนี่ยจัดไปที่ทีมอย่างซาบุกทั้งใจครับชอบตามมาทุกท่านสวัสดีครับ